<sighs> คืออยากจะบอกว่าฉันเล่นไปรอบหนึ่งแล้ว แล้วก็คือแบบ มันเศร้ามากๆจนกิแปลผิดไปหลายประโยคเลยเว้ย คือแบบ จิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวก็เลยไปพักสักแป๊บนึงแล้วก็มาเล่นต่อ คือกิเป็นคนที่อินกับอะไรแบบนี้มากเลยเว้ย แล้วพออินอ่ะน้ำตามันไหลแบบไหลไม่หยุดเลย ก็เลยคิดว่า คลิปแรกไม่น่าจะดีเท่าไหร่อัดใหม่ละกัน ความรู้สึกมันจะได้เบาบางลง อะไรอย่างนี้ โอเคก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่อง Kasaciki ในเกม Camp Buddy part ที่ 29 ใน route ของโยอิชิ แต่กิคิดว่าทุกคนก็น่าจะรู้แล้วแหละว่ามันเกิดอะไรขึ้น <laughs> เพราะกิคือขนาดฉันเดาได้แล้วฉันยังรู้สึกแย่เลย แย่แล้วอ่ะ ฝนมันใกล้จะตกแล้วด้วยนะ แน่ใจนะว่าโยอิชิไปทางนี้จริงๆอ่ะ เฮ้เคนทาโร่
Yes, sir.
ครับ
That's right.
แต่มันก็ make sense อยู่นะ เราไม่เจอยูกิในแคมป์เลยอ่ะ มันก็ไม่น่าแปลกใจสักเท่าไหร่ถ้าโยอิชิจะมาตามหาเธอในป่า ฉันก็แค่หวังว่าพวกเขาจะไม่เป็นอะไรนะ
Eh?
เอ๊ะนั่นมันเสียงอะไรอ่ะ
Whoa.
นั่นมันลูกหมานี่นะ
If that's the case.
ยูกิน่าจะต้องคลอดแล้วแน่ๆเลยอ่ะ
Yoichi.
แล้วโยอิชิก็อยู่ตรงนั้นด้วย
Yoichi!
<sighs> โยอิชินั่นนายนี่นะแล้วหายูกิ
Yoichi? What happened?
โยอิชิเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
Yuki!
ยูกิ
Yoichi, did she...
โยอิชิ หรือว่าเธอ
Why? Why did this have to happen?
ทำไมอ่ะทำไมถึงต้องเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นด้วย
She was doing just fine yesterday. We were having so much fun together.
เธอน่ะ เมื่อวานเธอก็ยังสบายดีอยู่เลยไม่ใช่หรือไงอ่ะ เราทำอะไรหลายๆอย่างสนุกมาด้วยกันต้องมากมายอ่ะ
How? How did it turn out like this?
แล้วทำไมอ่ะ ทำไมเรื่องแบบนี้ ทำไมเรื่องมันถึงได้กลายเป็นแบบเนี้ย
Yoichi.
โยอิชิ
I thought you guys said she'd be all right. So why?
ผมคิดว่า พวกคุณบอกซะอีกว่าเธอจะต้องไม่เป็นอะไรอ่ะ แล้วทำไมกันอ่ะ
Why was she taken away from me?
ทำไมเธอถึงจากผมไปอ่ะ
Yoichi, please listen. Nobody wanted this to happen.
โยอิชิฟังฉันหน่อยนะไม่มีใครอยากให้เรื่องนี้มัน
Enough! I don't want to hear any more!
พอได้แล้วนะ ผมไม่อยากได้ยินอะไรอีกแล้วอ่ะ
Please! Just leave me alone.
ขอร้องล่ะก็แค่ให้ผมอยู่คนเดียวอ่ะ
Yoichi, please don't push us away. We're here to help.
โยอิชิขอร้องล่ะอย่าไล่พวกเราออกไปเลยนะเราก็แค่อยากที่จะช่วยเหลือ
And we can't leave you like this. What about the puppies? They might get sick if we stay here any longer.
แล้วเราก็ทิ้งนายเอาไว้ที่นี่ไม่ได้นะ แล้วลูกสุนัขพวกนั้นน่ะ พวกเขาอาจจะป่วยก็ได้นะถ้าเกิดยังอยู่ที่นี่อีก
Take them and leave!
เอาไปแล้วก็รีบไสหัวไปได้แล้วนะ
I'll find a safe spot to bury Yuki.
ผม จะหาที่ปลอดภัยเพื่อฝังศพยูกิ
Yoichi.
โยอิชิ
Please, don't make this harder for me than it already is.
ขอร้องล่ะ อย่าทำให้ฉันลำบากใจไปมากกว่านี้อีกเลย โลกของโยอิชิถูก ทำลายต่อหน้าต่อตาของพวกเรา ตาของเขาเหมือนตายไปแล้ว เสียงของเขาเต็มไปด้วยความโศกเศร้า ฉันรู้มาตลอดว่ายูกิมีความหมายกับโลกของโยอิชิมากขนาดไหน แล้วทำไมมันถึงได้เกิดเรื่องแบบนี้กับเขา
Keitaro, please take the puppies and bring them back to camp. Put them somewhere warm and safe.
เคนทาโร่ นายพาลูกหมากลับไปที่แคมป์ก่อนนะ พาเขา ไปอยู่ในที่ที่อบอุ่นแล้วก็ปลอดภัย
But, sir, what about Yoichi?
แต่ว่าแล้วโยอิชิล่ะครับ
You can leave him to me. Please follow my orders immediately.
นายฝากเขาไว้กับฉันเถอะนะ แล้วก็ทำตามคำสั่งของฉันด้วย
Yes, sir.
ครับ
Yoichi.
โยอิชิ
Why are you still here? I told you to leave me alone!
แล้วยังทำบ้าอะไรอยู่ที่นี่เนี่ยผมก็บอกไปแล้วไม่ใช่เรื่องไงว่าผมจะอยู่คนเดียวอ่ะ
Yoichi, please calm down. I only want to help you.
โยอิชิขอร้องล่ะ ใจเย็นๆเถอะนะฉันก็แค่อยากที่จะช่วยนายอ่ะ
You! This is all your fault!
เพราะคุณนั่นแหละทั้งหมดเนี่ยมันเป็นความผิดของคุณอ่ะ
You put poison in Yuki's food, didn't you?
โทษมั่วแล้วเนี่ย
Or maybe you took her to that fucking doctor to kill her!
คุณวางยาพิษไว้ในอาหารของยูกิใช่ไหมล่ะ หรือคุณก็อาจจะพาเธอไปหาไอ้หมอบ้าๆนั่นเพื่อที่จะฆ่าเธอ
I shouldn't have trusted you with Yuki! Now, she's gone.
ผมไม่น่าไว้ใจคุณเลยอ่ะ ตอนนี้ ยูกิก็จากไปแล้วอ่ะ
Yuki has always been so strong! I know she would have died of something like this!
ยูกิอ่ะแข็งแรงอยู่เสมอ ผมรู้ว่าเธอจะไม่ตายกับเรื่องอะไรโง่ๆแบบนี้หรอก
Yoichi, please listen to me.
โยอิชิ ขอร้องล่ะ ฟังฉันหน่อยนะ
Let go of me, you murderer!
ปล่อยผมเดี๋ยวนี้เลยนะ ไอ้ฆาตกร
Yoichi, I would never do that to you.
โยอิชิ ฉันจะไม่ทำแบบนั้นกับนายแน่ๆ
You know I loved Yuki as much as you did.
นายก็น่าจะรู้นะว่าฉันน่ะก็รักยูกิมากพอๆกับนายนั่นแหละ
I can't stand to see you suffering like this.
ฉันไม่อยากที่จะเห็นนายเศร้าโศกแบบนี้อีกแล้วนะ
Please don't hold back. I know you must be so devastated.
อย่าเก็บมันเอาไว้ ฉันรู้นะว่านายน่ะจะต้องเสียใจมากๆแน่ๆ
You have every right to be hurt and angry.
นายจะ ทุบตีฉันหรือว่าจะโกรธฉันก็ได้นะ
This is so unfair!
คือแบบขนาดเริ่มรอบสองกี่ยังน้ำตาคลอเลย นี่มันไม่ยุติธรรมเลยอ่ะ
Please tell me this is just a fucking nightmare!
บอกผมทีได้ไหมว่านี่มันก็แค่ฝันบ้าๆฝันร้ายบ้าๆ
Yoichi, I'm so sorry. If there was any way to change this, I would do it without hesitation.
โยอิชิ ฉันขอโทษจริงๆอ่ะ ถ้ามีอะไรที่ฉันสามารถเปลี่ยนแปลงเรื่องนี้ได้ ฉันก็คิดจะทำโดยไม่ลังเลเลยนะ ลิ้นกูยังจะพันอยู่
But we have to accept the truth. Yuki has left us for a better place now.
แต่เราก็ต้องยอมรับความจริง ยูกิน่ะ เธอจากเราไปแล้ว เธอไปในที่ที่ดีกว่านี้
I don't understand. Why did she have to leave me too?
ผมไม่เข้าใจเลย แล้วทำไมเธอต้องจากผมไปด้วย
What did I do to deserve all this?
Haven't I suffered enough already?
ผมทำอะไรลงไปผมถึงได้เจอเรื่องแบบเนี้ย ที่ผ่านมาผมยังอดทนไม่พออีกหรือไง
You're right, Yoichi. You don't deserve this. No one does.
นายพูดถูกแล้วล่ะ โยอิชิ นายไม่สมควรที่จะได้รับอะไรแบบนี้ แล้วมันก็ไม่มีใครสมควรที่จะได้รับทั้งนั้น
But please remember that you'll never be alone. We're all here for you, always.
แต่จำเอาไว้ว่านายน่ะไม่มีทางหรอก แต่จำเอาไว้ว่าไม่มีทางหรอกนะที่นายจะอยู่คนเดียว พวกเราน่ะอยู่ที่นี่เพื่อนายเสมอนะ
Huh. Huh. Huh.
อ๋อไม่นะไม่นะ ฉันควรที่จะทำยังไงดีอ่ะ
What?
เฮ้ยเคนทาโร่แล้วเกิดอะไรขึ้น
Whoa!
อ๋อนั่นมันลูกหมาของยูกินี่นะ
Sir Aiden!
คุณเอเดนขอร้องล่ะช่วยผมหน่อยนะ
Yuki!
ยูกิอยู่ที่นั่นแล้วผมคิดว่าเธอตายแล้วอ่ะแล้วโยชิแล้วคุณโยชิแล้วลูกสุนัขพวกนี้แล้วก็
Hold on!
โอ้โหใจเย็นๆหน่อยนะเคนทาโร่ค่อยๆหายใจเข้าลึกๆแล้วก็บอกฉันว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่
Uh-oh.
กดค้างคุณโยชิแล้วผมกำลังออกตามหาโยอิชิกับยูกิในป่าแต่ว่าพอพวกเราไปถึงมันก็ช้าเกินไปแล้วไม่นะเธอน่าจะตายหลังคลอดสินะเนี่ย
What?
แล้วควรจะทำยังไงกับพวกลูกหมาพวกนี้ดีอ่ะคุณไอเดนผมไม่รู้แล้วว่าผมควรที่จะ
There, there.
อย่าตื่นเต้นอย่าตื่นเขาเรียกว่าอย่าตื่นตระหนกไปนะเคนทาโร่เอามานี่แล้วให้ฉันเป็นคนดูแลพวกมันแทนนายแล้วกันนะ
But
แต่ว่าแล้วเรื่องของ
It will be fine.
กี่กดข้ามอีกแล้วใช่ไหมจริงด้วยเนี่ยประโยคนี้เดี๋ยวใช้ step bar แล้วกันนายเนี่ยนายเข้าไปใน cabin แล้วก็ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนเถอะตอนเนี้ยถ้านายอยู่ที่นี่นานเกินไปเนี่ยนายอาจจะเป็นไข้อีกมะนายอาจจะเป็นไข้อีกครั้งหนึ่งก็ได้นะ แล้วก็อันนี้ แต่ว่าแล้วพวกลูกหมาพวกเนี้ย นายไม่ต้องกังวลหรอกนะเคนทาโร่ ฉันจะดูแลพวกเขาเองอะ
Here's what you need to do.
นายอาจจะยังตกใจอยู่อะไปสงบสติอารมณ์ก่อนนะ เข้าใจไหม
I got this.
ฉันมั่นใจนะว่าจะไม่มีเรื่องแย่ๆเกิดขึ้นกับลูกหมาพวกนี้แน่ๆฉันสัญญาเลยนะ
All right.
ผมเข้าใจแล้วครับ
Hmm.
แต่ผมคิดว่าผมควรที่จะไปเช็คโยอิชิสักหน่อยอะ เมื่อกี้เห็นปะพอกีจะพูดโยอิจิแล้วกีพูดโยอิจิ ฉันบอกนายแล้วไงเคนทาโร่ relax นะเฮ้ โยชิก็อยู่กับเขาแล้วนี่ฮะ
Yeah.
ครับ
It will be fine.
แล้วมันก็ไม่มีเรื่องอะไรต้องกังวลแล้วน่ะ นายสามารถคุยกับโยอิชิได้หลังจากที่เขาใจเย็นลงแล้วโอเคไหม
Keitaro.
ทุกอย่างมันจะต้องไม่เป็นไรนะเคนทาโร่ก็แค่เชื่อใจโยอิชิ ฉันรู้ว่าเขาจะต้องโอเคอะ ตอนนี้นายก็ไปที่คาบินของนายแล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้าเถอะนะ
All right.
ครับ
Keitaro!
เคนทาโร่แล้วเกิดอะไรขึ้นกับนายเนี่ยนายเปียกไปทั้งตัวเลยอะ
Oh.
ไปทำให้เสื้อผ้าแห้งก่อนเถอะนะ นายอาจจะเป็นหวัดก็ได้นะ
Hold on.
เดี๋ยวฉันจะไปหยิบผ้าเช็ดตัวมาให้นะ
Hmm.
ยังดีนะที่ชุดสำรองของนายมันสะอาดน่ะเคนทาโร่
What's going on?
แล้วเกิดอะไรขึ้นกันแน่ทำไมนายถึงออกไปตากฝนอย่างนั้นน่ะ
Are you okay?
โอ้เคนทาโร่นี่นายร้องไห้เหรอเนี่ย
Keitaro.
เกิดอะไรขึ้นน่ะเคนทาโร่เล่าให้พวกเราฟังได้ไหมอ่ะ
Oh no.
มันมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นข้างนอกนั่นกันแน่น่ะ
Hmm.
มันก็ ยูกิน่ะ
Hmm.
เธอตายแล้วอ่ะหลังจากที่เธอคลอดลูก
What?
อะไรนะ
Oh no.
อ๋อไม่นะ
Yoichi.
โยอิชิเหมือนจะ แหลกสลายไปแล้วอ่ะแล้วฉันก็ไม่รู้ว่า เขาจะรับมือกับเรื่องนี้ได้ยังไงและฉันก็ไม่รู้ด้วยว่าฉันควรที่จะทำอะไรดีอ่ะ
So.
แล้วตอนนี้โยอิชิอยู่ไหนอ่ะทำไมเขาถึงไม่อยู่กับนายด้วย
Hmm.
เขาอยู่กับคุณโยชิในป่านะ
Keitaro?
แล้วพวกลูกหมาพวกนั้นล่ะเคนทาโร่ พวกเขาโอเคไหมอะ
Yeah.
ก็โอเคอะนะตอนนี้พวกเขาอยู่กับคุณไอเดนแล้ว
Ugh.
เรื่องพวกนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงเนี่ยเมื่อวานยูกิก็ยังสบายดีอยู่เลยนี่นะ
Mm.
เธอยังเล่นกับพวกเรา เมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมาอยู่เลยอะ
Actually.
ฉันก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้นอ่ะมันกระทันหันเกินไป
Well.
ก็นะถึงจะคิดว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงอ่ะแต่มันก็ไม่เปลี่ยนความจริงหรอกนะที่ว่ามันถึงเวลาของเธอแล้วอ่ะ แล้วมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรโยอิชิเลยด้วยอ่ะ
Hmm.
ฟังหน่อยนะพวกนาย พวกเราก็น่าจะรู้นะว่ายูกิเนี่ยมีความหมายกับโยอิชิมากขนาดไหนอ่ะ แต่เวลาแบบเนี้ย ไม่ใช่ว่าพวกเราต้องไปอยู่เคียงข้างเขาหรือไงอ่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยนะนายเนี่ยเฮ้เคนทาโร่ นายเป็นคนที่เขาไว้ใจแล้วก็พึ่งพามากที่สุดนี่
But.
แต่ว่า ฉันไม่รู้ว่าฉันควรจะพูดอะไรดีอ่ะ ฉันยังช็อกกับสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่เลยนะ แล้ว โยอิชิก็ไล่ฉันออกมาด้วยอ่ะ
Sorry about that.
ฉันก็เสียใจกับเรื่องที่มันเกิดขึ้นจริงๆอะนะในวันเนี้ยเคนทาโร่ แต่ว่าฉันพนันได้เลยนะว่าโยอิชิเนี่ยจะต้องรู้สึกเหงามากกว่าที่เคยเป็นมาแน่ๆ ฉันก็ไม่อยากที่จะยอมรับหรอกนะแต่ว่า ถึง เขาจะไม่ชอบขี้หน้าฉันน่ะ โยอิชิก็มักที่จะ ยอมอยู่ตรงนี้เพื่อนายแล้วก็พยายามทำเรื่องดีๆให้นายนะ ก็คือเหมือนฮิโร่จะบอกว่าต่อให้โยอิชิไม่ชอบหน้าฮิโร่แต่ก็ยังยอม มาอยู่กับฮิโร่เพราะว่าเคนทาโร่อยู่ด้วยอะไรประมาณนั้น ข้อนี้ต้องตอบว่า ข้อ3ฉันจะอยู่ข้างๆเขาไม่ว่าจะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้น
Yeah.
นายพูดถูกนะฮิโร่ ฉันจะนั่งอยู่เฉยๆแบบนี้ไม่ได้อะ ไม่ว่ายังไงฉันก็ต้องไปอยู่เคียงข้างโยอิชิ
That's my Keitaro.
เนี่ยแหละเนี่ยคือเคนทาโร่ที่ฉันรู้จักอะ ไปหาเขาเลยตอนเนี้ย นายปล่อยให้เขารอนานไม่ได้นะ
Keitaro.
พวกเราต้องพึ่งนายนะเคนทาโร่
I know you can do it.
พวกเรารู้นะว่านายทำได้นะเคนทาโร่
Thank you so much.
ขอบคุณนะพวกนาย ฉันจะพยายามทำให้ดีที่สุดอะแล้วเอาไว้เจอกันนะ
Scoutmaster Yoshi.
คุณโยชิ โยชิล่ะครับ ไม่ใช่ว่าเขาอยู่กับคุณไม่ใช่เหรอ
Well...
ก็นะ เราเพิ่งฝังยูกิเสร็จนะ ฉันก็เลยพยายามทำทุกอย่างแล้วเพื่อที่จะให้เขาใจเย็นลง เขาขอให้ฉันปล่อยเขาเอาไว้ตามลำพังนะ แต่ฉันเชื่อนะว่าเขาต้องการให้นายไปดูเขาหน่อย
I see.
ผมก็กำลังไปหาเขาอยู่เลยอ่ะ บอกผมทีได้ไหมครับว่าเขาอยู่ที่ไหน
Well...
เขาตอนนี้เขาน่าจะอยู่ที่ท่าเรือนะเพีย
Keitaro.
เคนทาโร่ ฉันรู้นะว่ามันอาจจะฟังดูแปลกๆนะ แต่ว่าพวกเราเนี่ยก็โดนฝนกันมาเยอะ บางทีนายอาจจะไปพูดให้โยอิชิเขาไปเปลี่ยนเสื้อผ้าได้นะ
<sighs>
ฉันไม่ใช่ฉันไม่รู้ ฉันทนไม่ไหวจริงๆอ่ะ ตอนที่เห็นเขาอยู่ในสภาพแบบนั้น
Of course.
แน่นอนครับ คุณโยชิ
I appreciate it.
ขอข้ามบางประโยคแล้วกันนะ ฉันขอฝากโยอิชิเอาไว้กับนายแล้วกันนะ เคนทาโร่ ฉันหวังว่านายจะสามารถช่วยให้เขามองเห็นว่าทุกอย่างเนี่ยมันจะต้องดีขึ้น
Yes, sir.
ครับ คุณโยชิ ผมจะต้องทำอย่างนั้น ผมจะทำอย่างนั้น โอเค กี่ขอพักไว้ตรงนี้ก่อนละกันนะ เพราะว่า part หน้ามันเป็นอันเซนแต่ก็น่าจะรู้นะว่าไม่มีอารมณ์เล่น <laughs> โอเค ไปแล้ว บ๊ายบาย เจอกัน part หน้านะ อาจจะเว้นสัก 3-4 วัน <sighs>